สวัสดีนักเรียนทุกๆคนครับยินดีต้อนรับสู่รายวิชาภาษาไทย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องการอ่านทำนองเสนาะถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยครับ สำหรับการอ่านทำนองเสนาะคืออะไรนักเรียนบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปทำความรู้จักกันนะครับ สำหรับการอ่านทำนองเสนาะนั้นนะครับคือการอ่านออกเสียงอย่างไพเราะตามลีลาของบทร้อยกรองแต่ละประเภท ซึ่งบทร้อยกรองนั้นมีหลากหลายประเภทครับไม่ว่าจะเป็นโคลงฉันท์กาพย์กลอนร่ายซึ่งวันนี้นะครับนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านทำนองเสนาะกาพย์ยานี11ครับ สำหรับหลักในการอ่านทำนองเสนาะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีหลักในการอ่านอะไรบ้าง สำหรับข้อที่1นะครับอ่านออกเสียงให้ชัดเจนและถูกต้องตามอักขระวิธีนะครับตัวอย่างเช่น คำว่าพฤษภนะครับอ่านว่าพฤษภหรือพฤษภนั่นเองครับคำนี้สามารถอ่านได้2แบบนะครับ คำว่าขนขวายนะครับคำนี้นะครับต้องอ่านว่าขนขวายนะครับเป็นคำที่ นักเรียนบางคนอาจจะยังอ่านไม่ถูกต้องนะครับก็อ่านให้ถูกต้องนะครับตามหลักการทางการอ่านภาษาไทยด้วยนะครับ คำต่อมานะครับคำนี้นะครับอ่านว่าอุปราชนะครับ คำนี้อ่านว่าอุปราชนะครับซึ่งเป็นคำที่นักเรียนอาจจะยังไม่คุ้นเคยอีกเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับ คำนี้นะครับอ่านว่าพันนานานะครับพันนานานะครับ คำต่อมานะครับคำว่าขมักเขม้นนะครับหรือขมักเขม้นนะครับคำนี้สามารถอ่านได้2แบบนะครับ ต่อมานะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของการอ่านให้ถูกต้องชัดเจนตามอักขระวิธีไทยนะครับซึ่งเป็นตัวอย่างคำควบกล้ำนะครับที่เราต้องอ่านให้ถูกต้องนะครับบทนี้นะครับมีเนื้อความว่าควายไล่ขวิดข้างขวาคว้าขวานมาไล่ขว้างควายไป ควายขวางวิ่งวนขวักไขว่กวัดแกว่งขวานไล่ล้มคว่ำขวางควายนะครับเป็นบทที่ฝึกในการอ่านคำควบกล้ำนะครับตัววนะครับก็นักเรียนสามารถไปฝึกฝนได้นะครับ สำหรับกฎข้อแรกก็คือการอ่านออกเสียงให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ถูกต้องตามอักขระวิธี สำหรับหลักการอ่านข้อที่2นะครับคือการอ่านให้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ของบทร้อยกรองนั่นเองนะครับ ฉันทลักษณ์คืออะไรนะครับ ฉันทลักษณ์คือรูปแบบคำประพันธ์ ลักษณะบังคับนะครับ การสัมผัสนี่คือลักษณะของฉันทลักษณ์คำประพันธ์แต่ละชนิดก็จะมีฉันทลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เช่นกร8นะครับก็จะมีรูปแบบมาเป็นฉันทลักษณ์นะครับ เช่นนี้นะครับ อันนี้เป็นบทจากเรื่องพระอภัยมณีนะครับ ซึ่งเราเคยเรียนไปในตอนเทอมที่1นะครับ จากการผจญภัยของสุสาครจำได้ไหมครับ ก็จะมีเนื้อความว่าบัดเดี๋ยวดังงั่งเหง่งวังเวงแววสะดุ้งแล้วเหลียวแลชะแงหา เห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพตแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนนะครับอันนี้เป็นลักษณะของกร8นะครับที่นักเรียนนั้นเคยได้ผ่านมาแล้วนั่นเองครับ แต่วันนี้นะครับคุณครูจะพานักเรียนมารู้จักกับคำประพันธ์ชนิดที่ชื่อว่ากาบยานี11ครับก็จะมีลักษณะการสัมผัสนะครับวรรคหน้ามี5คำวรรคหลังมี6คำนะครับจึงเป็นที่มาของกาบยานี11นั่นเองครับ นักเรียนจะเห็นว่าเส้นสีแดงนะครับ การที่ เป็นเส้นสีแดงนั้นคือการสัมผัสนะครับ ก็คือวรรคที่1มี5คำนะครับคำสุดท้ายของวรรคที่1ไปสัมผัสกับคำที่3ของวรรคที่2นะครับ แล้วก็คำสุดท้ายของวรรคที่2จะมาสัมผัสกับคำที่ สุดท้ายของวรรคที่3นั่นเองครับเนาะอันนี้คือลักษณะของกาบยานี11ครับ ตัวอย่างเช่นนะครับพฤษภกาสรอีกกุญชรอันปลดปรงโททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมีนรชาติวางวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกานะครับวรรคหน้ามี5คำนักเรียนจะต้องแบ่งอ่านเป็น2 3นะครับส่วนวรรคหลังนะครับมี6คำ นักเรียนจะต้องแบ่งการอ่านเป็น3 3นะครับถ้ามี5ต้องแบ่ง2 3ส่วนมี6ต้องแบ่ง3 3นะครับจึงจะได้สัดส่วนในการอ่านและจะได้อ่านตามฉันทลักษณ์ได้อย่างถูกต้องนั่นเองครับ ต่อมานะครับข้อที่3ในการอ่านออกเสียงทำนองเสนาะต้องรู้จักทอดจังหวะเอื้อนเสียงหรือหลบเสียงมีเสียงสูงเสียงต่ำนะครับการอ่านทำนองเสนาะนั้นลักษณะสำคัญก็คือการเอื้อนนั่นเองครับแต่จะต้องเอื้อนในลักษณะที่ถูกจังหวะถูกช่องนะครับเพื่อที่จะได้เกิดความไพเราะนั่นเองครับ ต่อมานะครับข้อที่4นะครับอ่านด้วยน้ำเสียงชัดเจน นุ่มนวลน่าฟังเสียงไม่ค่อยหรือดังเกินไป นี่คือลักษณะของการอ่านออกเสียงทำนองเสนาะนะครับ ก็คือจะต้องมีความดังชัดเจน มีความนุ่มนวลแล้วก็ไม่ดังไม่ค่อยเป็นเสียงที่สามารถได้ยินนะครับ แล้วก็เกิดความไพเราะนั่นเองครับ ต่อมานะครับข้อที่5นี้ถือว่าเป็นข้อที่สำคัญอีกข้อหนึ่งคือ การอ่านออกเสียงสื่ออารมณ์ไปตามเนื้อเรื่องนะครับ เช่น ร่าเริง เศร้า หรือโกรธนั่นเองครับ ถ้าบทประพันธ์บทไหนนะครับ มีอารมณ์โศกเศร้า นักเรียนก็ต้องถ่ายทอดความโศกเศร้า โดยการใช้น้ำเสียงนะครับ ในการทอดจังหวะยาวๆ ช้าๆนะครับ แต่ถ้าเป็นจังหวะร่าเริงสนุกสนานก็จังหวะก็จะรวดเร็วขึ้นมานะครับ จะมีความแตกต่างกับจังหวะที่โศกเศร้านะครับ นี่ก็คือลักษณะที่ เป็นการสื่ออารมณ์นะครับ แต่เป็นการสื่ออารมณ์ทางน้ำเสียง นะครับ ที่คนอ่านนั้นจะสามารถรับรู้ได้ถึง ความรู้สึกของบทประพันธ์นั้นๆนั่นเองครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของบทอ่านทำนองเสนาะนะครับ เป็นบทพฤษภกาสรนะครับ ซึ่งนักเรียนนั้นจะต้องท่องนะครับ แล้วก็นำมาท่องกับคุณครูนะครับ โดยที่ไม่ได้ดูหนังสือนะครับ จะต้องเป็นการจดจำแล้วก็เอามาท่องกับคุณครูนะครับ ซึ่งบทนี้นะครับคุณครูเคยสอนนักเรียนไปบ้างแล้วนะครับ นักเรียนก็อาจจะไปทบทวน แล้วก็เอามาท่องตามจังหวะนะครับ ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นตัวอย่างการอ่านทำนองเสนาะนะครับ จากบทพฤษภกาสรนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูการอ่านกันเลยครับ
บทอาขยาน พฤษภกาสร จากเรื่องกฤษณาสอนน้องคำฉันท์ ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส พฤษภกาสร อีกกุญชร อันปลดปรง โททนเสน่ห์คง สำคัญหมายในกายมี นรชาติว่างวาย มาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดิ่ง ประดับไว้ ในโลกา
หลังจากที่นักเรียนนั้นได้ดูตัวอย่างการอ่านทำนองเสนาะไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้คุณครูก็มีการบ้านหรือเป็นงานที่มอบหมายกับนักเรียนนะครับ ก็คือการกลับไปทบทวนการอ่านทำนองเสนาะนะครับ จากบทพฤษภกาสรนะครับ จากหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำในหน้าที่ 151 นะครับ หรือนักเรียนนั้นจะสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากช่อง YouTube ของคุณครูนะครับ โดยมีชื่อช่องว่าครูโฟมสอนภาษาไทย คุณครูก็จะนำคลิปการอ่านเนาะวิธีการอ่านที่ถูกต้องนะครับ ลงในช่อง YouTube นะครับ นักเรียนสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าใครพร้อมแล้วนะครับ ก็ จดจำได้นะครับ ก็นำมาท่องกับคุณครูนะครับ คุณครูจะมีคะแนนในการท่องทำนองเสนาะด้วย ครูหวังว่านักเรียนนั้นจะตั้งใจเรียนแล้วก็ฝึกฝนอย่างเต็มที่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คุณครูต้องลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ